สบายดีสวัสดีค่ะพบพ้อกับน้องมิมี่เช่นเคยเนาะในมื้อนี้ ตอนนี้น้องมีถ่ายคลิปอยู่ก็เป็นเวลา2 ทุ่มของวันพฤหัสวันที่ 13 เดือน 2 ปี 2568 เนาะทุกคน ซึ่งเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ที่น้องมิมี่ได้นำมาฝากได้นำมาเสนอในมื้อนี้ ล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ในยามค่ำคืน ที่ท่าเรือเอเชียทิกของเมืองไทยเนาะทุกคน สวยงามหลายเนาะยามค่ำคืนมีแสงไฟแสงสี บนห้างบนตึกเนาะทุกคน วิวสวยงามหลายเนาะ ก่อนหน้านี้น้องมิมีได้ reaction ไปก่อนหน้านี้สิเป็นช่วงประมาณ5 โมง6 โมงแลงเนาะว่าสวยงามแล้ว มาเห็นยามค่ำคืนยิ่งสวยหลายเนาะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ไปเบิ่งไปชมนำกัน ก่อนจะไปรับชมน้องมิมีก็ขอขอบคุณคลิปนี้จากช่องบ่าวกิแหลง Channel เด้อที่อนุญาตให้น้องมิมีมาทำ reaction เผยแผ่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถ้าผิดพลาดประการใดน้องมิมีก็ขอโทษขออภัยมาในคลิปนี้หลายๆเด้อ เดี๋ยวน้องมิมีสิปักหมุดใต้คลิปนี้ให้พี่ๆ FC หรือว่าท่านผู้ชมอยากไปเบิ่งคลิปเต็มหรือว่าอยากไปติดตามช่องบ่าวกิแหลงเพิ่นเนาะเฮาก็ไปเบิ่งไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลย โอ้โห
สวยงามยามกลางคืนนะครับ ว้าวฝรั่งตกใจแทบไม่มีใครนั่ง ยืนกันหมดแล้ว ยิ่งกว่าอยู่เมืองนอกขึ้นมาแล้วคนตกใจไทยแลนด์
ว้าว
ว้าว
โอ้โห
ฝรั่งต้องทึ่ง
ว้าว สวยงามหลาย โอ้โห ทุกคน โอ้โห ยามค่ำคืนยังสวยหลายเนาะ โอ้โห
ง่วงเลย
สวยงามมาก
ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาที่เรือเจ้าพระยาสุริโบทแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับแทบไม่มีใครนั่งข้างล่างเลยนะครับ
โอ้โห
ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมาข้างบนชมวิวนะครับ ว้าววันนี้นะครับจะตะลึงกันบนเรือขนาดไหนก็มาลุ้นนำกันนะครับ
ว้าว
โอ้โหไทยแลนด์นะครับมีแบบนี้ด้วยครับ สวยงามยามกลางคืนนะครับ
โอ้โหทุกคน วิวยามค่ำคืนยิ่งสวยเนาะ กลางวันว่าสวยแล้วยามค่ำคืนยิ่งสวยเนาะ
แทบไม่มีใครนั่ง ยืนกันหมดแล้ว
ว้าว
ยิ่งกว่าอยู่เมืองนอกขึ้นมาแล้วก็
แบบมีแสงไฟในตึกเนาะทุกคนมันเลยทำให้สวยงามหลายเนาะ
ใจไทยแลนด์
โอ้โห
ยินดีต้อนรับสู่เรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาไฟฟ้า
สุดยอด
Welcome
ความสวยงาม
เจ้าพระยา Tourist Boat Hop on Hop off Flight 1 ท่าเรือต่อไป
ว้าวไทยแลนด์
สาทร ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า BTS สายสีลม สถานีสะพานตากสิน ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier
ใครมาครั้งแรกต้องอลังการแน่นอน
โอ้โห สวยงามหลายทุกคน
Skytrain
วันนี้แหละครับเราก็แหล่งมาแบบมืดเกินนะครับพี่ๆจริงๆเราต้องออกประมาณ6
สวยงามมาก
โมงนะครับอันนี้มัน1 ทุ่ม 1 ทุ่มเรามันมืดมากนะครับเป็นรอบสุดท้ายด้วย
โอ้โห มีไฟแสงสีเนาะบนตึกจะทำให้สวยงามหลายเนาะ
ไม่แปลกใจนะครับที่ต่างชาติหลายคนชอบ
ว้าว วิวยามค่ำคืนยิ่งแบบสวยอลังการเลยทุกคน โอ้โห เห็น เห็นกลางวันแล้วว่าสวยงามเลยนะทุกคน ไปเห็นกลางคืนแบบอลังการมาก สุดยอด
ว้าวมีดวงจันทร์ด้วยวันนี้ วันเพ็ญหรือเปล่า
ว้าว
ไปครับ
ยามกลางคืนแบบ ยิ่งสวยเนาะทุกคนน่าไปล่องเรือเนาะ <laughs> นั่งล่องเรือชมวิวเนาะทุกคน น้องมีก็ยังบ่เคยไปในยามค่ำคืน ยังบ่มีเวลาบ่มีโอกาสได้ไปเลยเนาะ ว้าว
สาทร สาทร สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ สาทร สาทร For passengers alighting here, please stand by at the end.
สวยหลาย ทุกคน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ตรงนี้เป็นท่าเรือสาทรนะครับพี่ๆผู้ใดที่ลงมาจากรถไฟฟ้า BTS พระเจ้าตากสินนะครับสามารถ ลงมานั่งเรือตรงนี้ได้นะครับตรงท่าเรือสาทรจะเยอะมากนะครับเพราะว่ามันติดรถไฟฟ้า BTS นะครับ
ดึกแล้วก็ยังท่องเที่ยวกันอยู่แบบ ชมวิวกันสวยงามหลายเนาะทุกคน
นะครับพี่ๆ หลั่งไหลกันขึ้นมา ป๊าดเต็มเลย
โอ้โห
ตะลึงกันทั้งเรือจริงๆนะครับ
ออนซอนเมืองไทยเนาะมีที่เที่ยวหลากหลาย ยอด ว้าว โอ้โห ตึกหลายตึกสูงและแบบไฟแสงสียิ่งสวยนะทุกคน
โอ้โห เรือลอดสะพานอลังการจริงๆ
ว้าว
ท่าเรือต่อไปไอคอนสยาม
สวยงามหลายเนาะ
ผู้โดยสารที่ต้องการไป
ต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวหลายๆที่
ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier Icon Siam Star I Alight Pier 4
นั่งกันบ่ติดเลยเนาะ
แทบไม่มีใครนั่งเลยนะครับ
เซียหลัวเทียนจิ
แหล่งก็จะลงที่ไอคอนสยามนะครับพี่ๆวันอาทิตย์อัปเดตไอคอนสยาม
โอ้
The Luxury White สวยมากครับกำลังจะไปรับลูกค้า ลำนี้เป็นลำใหญ่ ผู้โดยสารนะครับน่าจะ700ขึ้น โอ้โห หรูหรา หรูหราจนหลายคนนั่งไม่ติดห้างเมืองไทย
ว้าวสุดยอด
หรูหราแห้ง
โอ้โหทุกคน โอ้โห ไอคอนสยามยามค่ำคืนยิ่งสวยเนาะ
สวยมากไทยแลนด์
สวยงามหลาย
ไอคอนสยามครับไอคอนสยาม shopping mall get off please stand by now
ช่วง 5 โมง 6 โมงแลงว่าสวยงามแล้วเนาะทุกคน
ไอคอนสยามเซียหลัวเซียนตี้
ยามค่ำคืนยิ่งสวยอลังการมากเนาะ
You want get off please stand by up there.
ว้าว
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม
ข้างบนมีลงไอคอนสยามอีกไหมครับข้างบนมีอีกไหม
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam Icon Siam
โอ้โห
ข้างบนไม่มีแล้วนะครับขออนุญาตปิด
For passengers alighting here,
ชั้น 2นะครับ If you don't get off please close
please stand by at the
ว้
up there.
end.
าว
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
สุดยอดทุกค น
Please mind the gap between the boat and the pier.
ว้า วมาก โอ้โห สุดยอด ว้าว
ฝรั่งฟังทึ่ง
อลังการหลายโอ้โห โอ้นักท่องเที่ยวทุกคน
มีอีกไหมครับไอคอนสยามครับไอคอนสยาม
หนาแน่นเลย
โอ้
สุดยอดมาก โอ้โห
ครับหลั่งไหลมาเที่ยวไทยแลนด์
โอ้โหนักท่องเที่ยว สุดยอดเนาะ ชมวิวล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา อลังการหลายเนาะทุกคน โอ้โห
วางเลย อ๋อ
มีอีกไหมครับเลือกหลายรอบแล้วนะครับ
เป็นจั่งใดได้เบิ่งได้ชมกันแล้วเนาะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ สวยงามหลายเนาะทุกคน กับวิวล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนสวยงามหลายเนาะ มีแสงไฟแสงสี ในตึกในห้างแบบอลังการหลายเนาะทุกคน สุดยอดเมืองไทยมีท่องเที่ยวหลากหลายให้ได้เบิ่งได้ชมกันหลายๆอย่างเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้น้องมิมี่ก็สิขอตัวไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีค่ะ